สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าจะไม่ทำแล้วเว้ยแต่ก็โอเคมาทำก็ได้ครับผมเพราะว่ามีบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า1วันนะครับทำอะไรบ้างนะฮะซึ่งผมนะครับผม1วันทุกคนก็น่าจะทำเหมือนกันอยู่แล้วแต่ผมน่าจะเจาะลึกไอ้จุดที่ทุกคนน่าจะมองข้ามไปนะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการ login นะครับผม login นะฮะก็แนะนำว่าอย่าลืมมากดรับตรงนี้ของฟรีได้นะครับได้1ใบนะฮะ นี่เลยครับผมสำหรับการ reset นะครับผมก็แนะนำว่าอย่าลืมมากดรับนะ อย่างที่2นะครับผมก็คือร้านค้าเลยครับผมทุกๆวันนะครับผมจะเข้ามาดูของตลอดนะฮะว่าอันไหนเหมาะกับของเราบ้างนะครับผมก็แนะนำว่าอย่าลืมกดมาซื้อกันได้นะครับถ้าเงินเหลือนะก็อย่าลืมมากดซื้อกันได้แล้วก็มีของฟรีให้ด้วยนะฮะประมาณนี้ แล้วก็โบนัสนะครับผมตอนแรกๆนะครับก็จะมีรางวัล login นะครับก็อย่าลืมมา login กันนะครับรับรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับซึ่ง3อย่างนี้ผมก็แนะนำว่าเลือกอันกลางนี่น่าจะคุ้มสุดแล้วประมาณนี้เลย ต่อไปก็คือ quest รายวันนะครับซึ่งน่าจะทำกันอยู่แล้วทุกคนนะครับผมโอเคประมาณนั้นแต่เราจะมาเจาะลึกกันคือคารวะนะครับผมซึ่งผมแนะนำนะครับว่าการคารวะเนี่ยควรคารวะทุกอันนะฮะเพราะว่าอันนี้คือได้ 10,000 เลยนะครับถือว่าน้ำยานั้นนะครับใช้เยอะมากๆนะครับณตอนนี้นะถ้าใครไม่ใช่สายเติมนะครับผมก็แนะนำว่าให้ไปเข้าเฝ้าของมูไต่ก็ได้นะเพราะได้ของดีมากๆนะครับแต่มันก็จะเสียเพชรนะครับผมแต่ส่วนตัวผมก็ทำนะเพราะว่ามันคุ้มดีนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่หาน้ำยายากอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาทำ quest นะครับไล่ทำกันไปเลยนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำอยากให้เจาะลึกก็คือตรงนี้เลยครับผมเรื่องไหว้วานนะฮะ ไหว้วานผมก็แนะนำว่าให้เพิ่มดาวก็ได้นะเพราะว่าในการที่ได้น้ำยาตรงนี้มาถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับการเพิ่มดาวนะอย่างเช่นอันนี้1ดาวใช่ไหมครับกดเพิ่มไปเลยครับเสีย10เพชรนะครับแต่สำหรับผมก็ถือว่าคุ้มนะโดยการที่เราจะเสียเพชรไปแต่ได้ XP มาแล้วก็ถือว่าเราคุ้มแล้วแหละไปปลดไปครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในการที่ได้น้ำยามาแบบง่ายๆนะครับผมในการฟาร์มน้ำยาของผมนะฮะก็สำหรับเทคนิคนี้ก็สามารถไปใช้ได้นะครับผมเพราะว่าสำหรับผมมันก็คุ้มแหละในการที่ได้น้ำยาเพิ่มมาเห็นปะ ใช้ประมาณ20เพชรนะครับผมเพื่อแลกน้ำยานะเพราะว่าเราไม่สามารถใช้เพชรซื้อน้ำยาได้นะครับนอกเหนือจากที่ร้านค้าจะมา reset ให้เรานะครับซึ่งมันนานมากๆนะครับและเราก็อยากดันเวลตัวละครให้สูงๆใช่ไหมล่ะก็แนะนำเลยครับว่าตัวนี้ก็เป็นอีกด่านวิธีหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเหมือนกันซึ่งการอัพนะครับผมมันก็จะเพิ่มเพชรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เป็น50เพชรละผมก็น่าจะพอแล้วนะฮะประมาณนี้ โอเคต่อไปนะครับก็คือสังหารอสูรวิญญาณครับซึ่งผมแนะนำว่าพยายามอย่าให้สิทธิ์กวาดล้างนะครับเต็ม10นะพยายามมาทำตลอดนะครับอย่าให้มันครบ10นะและก็แนะนำว่าให้ลงกับเพื่อนตลอดนะครับโหมดช่วยเหลือเนี่ยให้เล่นครบ10ครั้งตลอดนะครับในทุกๆวันนะครับ หาเพื่อนมาแบกนะครับมันจะได้ไม่เสียของฟรีนะครับเพราะมันจะรีให้วันหนึ่ง10ครั้งนะฮะก็แนะนำว่าให้ลงครบนะครับผม10ครั้งนะครับต่อวันนะครับมันจะคุ้มค่าที่เราเล่นเกมนี้นะ อย่างต่อไปนะครับก็คือดินแดนลับนะครับมันจะมีสิทธิ์กวาดล้างทั้งหมด4ครั้งต่อวันนะครับผมก็แนะนำว่าให้คุณเล่นประมาณสักเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับผมพอใกล้ๆหมดรีวันนะครับก็ค่อยมารีก็ได้นะครับผมมาสิทธิ์กวาดล้างก็ได้นะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสิทธิ์กวาดล้างก็อย่าลืมมากวาดล้างกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออสูรโจมตีนะครับผมหรือว่าแหล่งฟาร์มกระดูกวิญญาณนั่นแหละก็แนะนำว่าอย่าลืมมาฟาร์มกันได้นะครับซึ่งเทคนิคของผมก็คือการที่ตีบทสุดท้ายนะครับผมที่เราได้ไกลที่สุดนะครับผมเพื่อตีนะครับเอาของรางวัลนะฮะซึ่งจะมี2สิทธิ์ต่อวันนะครับผมก็อย่าลืมมาตีกันได้นะเพราะว่าเกมนี้นะครับก็จะมีเวลาของอสูรบอกนะครับผมทุกๆ30นาทีเห็นไหมเขาจะมีบอกตลอดนะฮะก็อย่าลืมมาตีนะครับผมคุ้มค่ามากๆและหมู่บ้านนะครับผมที่รับราบสูงนะครับผมกับหุบเขาน้ำแข็งไฟนะครับก็อันนี้ก็คือของคุ้มค่าเหมือนกันนะฮะในการฟาร์มของนะครับซึ่งของพวกนี้นะครับก็อย่าลืมพยายามอย่าให้มันได้แบบเกิน4นะครับต้องพยายามตีไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้มัน ต้องให้เวลา cooldown ตลอดเวลานะครับเราจะได้ไม่เสียผลประโยชน์นะครับของเกมนี้นะ อีกอย่างนึงคือลานประลองนะครับก็แนะนำว่าอย่าลืมมาลงลานประลองนะครับเพื่อเอาของรางวัลนะครับไปแลกนะ ก็อย่าลืมมาลงกันได้นะครับสำหรับลานประลองนะครับ5ครั้งต่อวันนะส่วนตัวผมก็ไม่ใช้เพชรซื้อนะครับเพราะว่าเปลืองนะประมาณนี้เลยมันไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้ว เกาะพิศวงนะครับก็อย่าลืมมาตีกันได้นะครับเพราะพิศวงนะครับมันก็จะรีนะฮะ ทุกๆ3วันนะครับผมเพราะว่าได้ของดีมากๆนะครับ และอยู่ที่ว่าสัปดาห์นั้นๆหรือว่าวันที่รีนั้นๆนะครับผมจะห้ามใช้ตัวละครอะไรนะครับก็ดูกันนะครับผมเป็นแนวทางนะฮะต่อไปนะฮะเราก็จะมาดู quest รายวันกันบ้างนะครับแล้วก็ quest สัปดาห์นะครับก็แนะนำว่าอย่าลืมมาตีกันได้นะทุกคนนะ quest รายวันกับ quest สัปดาห์นี่คือสำคัญมากๆนะ ก็คือไอ้ของพวกนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละเลยผมก็เจาะลึกไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับผมโอเคแล้วก็จะไปบอกกันเลยแล้วกันนะฮะว่าทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับแค่ตีครบ3ครั้งเราก็ได้ของรางวัลแล้วนะฮะง่ายๆเลยอันนี้ก็จะไม่ใช่เจาะลึกแล้วอันนี้คือซื้อของในร้านค้านะครับไม่จำเป็นต้องซื้อที่อันนี้ก็ได้นะซื้อแค่หน้านี้ก็ได้นะครับผมของเมืองเสือทัวร์นะฮะประมาณนี้นะก็อย่าอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อย่าลืมไปกดรับลายแทงกันได้นะครับผมพอเล่นไปไกลๆนะครับลายแทงที่เราได้มาฟรีเนี่ยถ้าครบ5ใบนะครับผมก็จะเป็นลายแทงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผมประมาณนั้นเลยนะ ดูครับผมจะเป็นยังไงนะครับรับลายแทงมาแล้วก็คือใบหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าครบ5ใบนะครับก็จะเป็นใบขั้นสุดยอดนะครับผมกดเราสามารถกดดูได้นะครับเห็นปะมันจะเป็นลายแทงขั้นสูงนะฮะ ก็แนะนำว่าวันหนึ่งนะครับพยายามมาเล่น quest หลักบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ ลงไอ้นี่บ่อยๆนะฮะสำหรับวิถีวิญญาณนักสู้นะครับผมเพื่อมันคล้ายกับเนื้อเรื่องหลักแหละครับผมก็แนะนำว่าเล่นจนกว่าเราจะติดนะฮะฟาร์มแหวนมาเสร็จปั๊บแล้วเราก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้เลย quest รายวันนะครับคงไม่ต้องเพิ่มพูดอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละเพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสามารถกดไปได้เลยนะครับเห็นปะ เขาก็จะพาเราไปหน้าต่างนั้นๆเลยนะครับอย่างเช่นต่อสู้ใน arena เรากดไปปั๊บเขาก็จะพาเรามาเลยนะก็น่าจะไม่มีอะไรเจาะลึกแล้วนะครับนอกเหนือจากนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาบอกนะครับว่า1วันทำอะไรบ้างนะครับสำหรับผมนะส่วนตัวเอาแบบผมเลยก็คือการฟาร์มแหวนนะครับผมพอฟาร์มแหวนเสร็จปั๊บผมก็จะมาลงเนื้อเรื่องหลักต่อนะครับลงเรื่องหลักเสร็จปั๊บผมก็จะไปเคลียร์ quest รายวันนะครับผมแล้วก็เล่นอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วแหละประมาณนี้เลย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no